สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับภาษาเสียงสำเนียงเพชรบุรีกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง วัวลานนะครับ ก็วัวลานเป็นการละเล่นพื้นบ้านของชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มีการแข่งขัน กันนะครับ ก็ วัยรุ่นส่วนใหญ่ของชาว เพชรบุรีนะครับก็จะเลี้ยงวัวลาน ไว้ตั้งแต่ เล็กๆนะครับแล้วก็ ฝึกซ้อมกัน ให้มีฝีตีนที่ วิ่งดีนะครับแล้วก็ นำมาแข่งขันกันในลาน เขาจึงเรียกว่าวัวลานนะครับ ก็วัวลานนะครับ มีแหล่งกำเนิดมาจาก แถวๆท่าแร้งนะครับ บ้านแหลมของจังหวัดเพชรบุรี นะครับเป็นการเล่นวัวลานแห่งแรกนะครับ ก็การจัดงานนะครับ ส่วนใหญ่ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็จะมีกำหนดการที่ไม่แน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่จะจัดในช่วงสงกรานต์บ้างออกพรรษาบ้างหรือว่า งานประเพณีงานประจำปีของวัดต่างๆในจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็จะนิยม แข่งขันวัวลานกันเพราะว่า วัดไหนมีวัวลานนะครับคนก็จะมาทำบุญเยอะนะครับมาดูวัวลานกัน มั่ง มาแข่งวัวลานกันมั่งนะครับ ก็ เขาจะงด เล่นกันในช่วงเข้าพรรษานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันวัวลานนะครับก็มี เสาเกียดนะครับทำด้วย ไม้นะครับเป็นเสากลม นะครับที่มีความแข็งแรง เชือกควงหรือว่าเชือกขวนนะครับเอาไว้สำหรับ ทำหลาวนะครับ ให้วัว วิ่งนะครับจะเป็น ลักษณะ รัศมีของครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็หลาวพักวัวนะครับไว้สำหรับให้วัวที่มาแข่งขัน พักก่อนลงสนามแข่งขันนะครับ และ ที่สำคัญก็คือ วัว นะครับวัวที่มาแข่ง หรือว่าวัวที่มาวิ่งนะครับ ในลานนะครับ นะครับ แล้วก็มาดู กันว่า วัวลานเขาวิ่งกันอย่างไรเขาแข่งกันในลักษณะไหนนะครับ ทำไมวัวลาน มี ถึง 18-19 ตัว ในแต่ละรอบนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในวัวลานนะครับ ในตำแหน่งของวัวลานนะครับก็จะมี หัวขาน หัวไหนหรือว่าหัวหลอง แล้วก็หัวนอกนะครับ หัวขานก็จะเป็นหัวที่ นับจากเสาเกียดมา17 ตัวนะครับเป็นหัวขาน นะครับ หัวไหนหรือว่าหัวหลองนะครับก็เป็นหัวตัวที่18นะครับที่มีฟีตีน วิ่งดีนะครับ ส่วนหัวนอกนะครับก็จะเป็นตัวที่19หัวที่มีฟีตีนวิ่งดีสุดนะครับ วันนี้นะครับภาษาเสียงสำเนียงเพชรบุรีก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปหน้าโปรดติดตาม การ ตั้งเสาเกียดของวัวลานนะครับว่าเขามีวิธีกรรมกันอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ